คุณผู้ชมคะตอนนี้งานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะซึ่งอาจารย์มีการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบบางอย่างของผ้าเพื่อให้เกิดความเหมาะสมนะคะซึ่งถ้าหากใครสังเกตให้ดีจะเห็นว่าบริเวณที่เป็นผ้าสีชมพูพาดตามลำต้นนี้จะมีการปรับให้สูงขึ้นนะคะอาจารย์
ครับอันนี้คือเราจะจัดให้ภาพมันดูสวยงามขึ้นจากธรรมชาติจากของจริงที่เราเห็นนะครับคือ สีมันจะต่ำสีมันจะมากองอยู่ข้างล่างหมด
ค่ะ
เราจัดนี่ในคนที่เขียนภาพเราสามารถจะจัดยังไงก็ได้ให้สวยกับธรรมชาติเราจัดใหม่ได้และในความเป็นจริงก็คือผ้าตัวนี้ใครจะขึ้นไปแขวนไปเปลี่ยนได้นะครับแต่ต้นไม้เราไม่สามารถจะเปลี่ยนกิ่งได้อันนี้คือธรรมชาตินะครับฉะนั้นผู้ที่เขียนภาพเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนยังไงได้ให้สวยงามขึ้นตามที่เราต้องการนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่เราสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความสวยงามและเหมาะสมก็สามารถทำได้แต่ถ้าหากว่าทำไม่ได้ก็ต้องคงไว้เพื่อให้ความเคารพต่อสถานที่และเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มานิตมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ สำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการสอนศิลป์วันหยุดนะคะฤกษ์หมดลงแล้วนะคะส่วนสอนศิลป์ในวันปกติก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ